Yes เรามาที่งานมหกรรมตกปลานะครับ วันที่สองถึงห้า Angry Thailand ที่มหกรรมมาครั้งแรกเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันว่าเป็นอย่างไร อ๋อ หัวกรอชิมาโน่นะ เก้าร้อยเก้าสิบเป็นเซ็ตสำหรับ ผู้ที่หัดเริ่มต้นนะ
ขอบคุณมากครับ โอ้พี่หม่ำแจกกันง่ายๆเลยครับ
โอ้งานใหญ่
ไม่ นี่ไม่เห็นไม่นี่อุปกรณ์ตกปลาแล้วถ้าเห็นเด็กนี่ผมจะแจกเด็กด้วยนะ นะไม่เห็นเด็กๆเลยอ่ะ
เดินไปไหนไปหมดแล้วมีเด็กมาแล้วนะ ไม่มีเด็กแล้วก็มา
โอ้มีขายกระทั่งเรือด้วย อันเป็นชุดหนึ่งก็ราคาไม่แพงนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียว ถ้าไม่เน้นยี่ห้อเนี่ย แต่แค่เริ่มต้นเนี่ย ก็น่ามาลองซื้อได้นะครับ โอ้ Navigator ก็มีนะ ผมก็หวังว่าพอผมเกษียณเนี่ยก็ว่าจะมีเรือสักคันนะ แต่มือหนึ่งคงจะไม่ไหวแล้วคงน่าจะต้องมือสอง อ๋อร้านปากน้ำฟิชชิ่งนะครับก็เป็นร้านหนึ่งที่ ถ้าจะหา ของดีมี ราคาหน่อยเนี่ย ที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งที่ผมซื้อบ่อยเหมือนกัน บอกเลยนะว่าท่านผู้ชม คนแม่งเยอะจริงๆ ของนี่หลากหลายมาก ตอนนี้ มึนไปหมดแล้วไม่รู้จะดูอะไรดี นะครับ ถ้าใครสนใจก็ แวะเข้ามาดูได้ที่งานนะครับ ก็วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้าย โอเคเดี๋ยว ขอตัวไป หาดูอุปกรณ์ตกปลาก่อนแล้วกัน ในที่สุดก็โดนเรียบร้อยแล้วนะครับ รอก คันวางเบ็ด แล้วก็พวกถุงมือ นะครับ ตอนนี้ก็ได้รอกของชิมาโน่มานะครับราคาก็ประมาณแปดร้อย นะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ ก็ คุณภาพใช้ได้นะ โอเคเอาวันนี้ก็จบการ รีวิวเท่านี้นะ นะครับ พรุ่งนี้ยังมีงานอีกหนึ่งวันนะ นะครับ วันที่ห้า ก็ใครสนใจที่จะตกปลา เหมือนอย่างผมนะ ก็เดี๋ยวก็ไป ก็มาที่นี่ได้นะครับ ก็มีของให้เลือกดูเยอะแยะนะครับ โอเค นั้นไปละ สวัสดีครับ